บุญหลวงบุญหลวงวันนี้เจอบุญหลวงแล้ว <laughs> เจอบุญหลวงแล้วบุญหลวงดักรอหลวงปู่อยู่ ข้างทาง <laughs> บางครั้งก็เจอบางครั้งก็ไม่เจอ เจ้าบุญหลวง <laughs> เดินนำหน้าหลวงปู่ไปเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเดินนำหน้าไปต่อ เดินนำหน้าไปต่อ ลองดูลูกมาดูที่ลูกมาดูดิบุญหลวง ปู่ก็ดูหน่อย ปู่ก็ดูหน่อยวันนี้หน้าฝน หน้าฝนมีเห็บหมัดไหมลูก หืมเห็บหมัดไหมโอ้เริ่มมีแล้วเนี่ยหืมใช่ไหมลูก มีแล้วลูกโอ้ มีไหมลูกมีแล้วนะลูกนะ หืมหืม <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเอายาให้กินใหม่ๆแล้วลูกนะ เนาะ หน้าฝนนี่มันอากาศมันชื้นๆนะ มีโอกาสเป็นเห็บหมัดได้อยู่นะ แข็งแรงแข็งแรงวิ่งเล่นออกกำลังกาย ฝนตกเปียกมาละ <laughs> เย็นสบายดีนะแม่เนาะไป เดินต่อไปครับ เดินตามหลวงปู่มาปู่จะกลับแล้วนะ จะแยกย้ายกันแล้วนะลูก แยกย้ายกันเด้อ หืมแยกย้ายกันหรือยัง แยกย้ายกันหรือยัง ปู่จะกลับวัดแล้วนะลูกเด้อ กินอาหารกินอาหารไหมลูกกินอาหารไหม เอาเร็ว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  กิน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  กินกินกิน กินข้าวกินข้าวกินอาหารกินอาหาร กินอาหารนี่นะกินเลยกินเลย กินอาหารแล้ว เนี่ยแล้วปู่จะกลับแล้วนะแยกกันแล้วเร็ว แล้วเจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่นะครับกินกินเร็วเร็วกินเร็วเร็ว เร็วเร็วกินเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว กลับแล้วนะกันนะ กินข้าว กินละกินข้าวละกินข้าวเลยเด้อ กินนะกินนะกินนะ กินข้าว กินนะ กินข้าวเลยนะกินแล้วแยก แยกย้ายกลับวัดลูกเด้อ ปู่กลับวัดนะลูกนะกินเยอะๆนะครับกินเลยกินเลย ไปแล้วนะครับ เจ้าบุญหลวงก็รอ เจ้าหลวงปู่ ขอข้าวขอน้ำกินนะ เป็นชีวิตเร่ร่อนของเจ้าสุนัขบุญหลวงครับก็ขออยู่ดีมีสุขเลิกเน้อ ครับขออนุโมทนากับ ทุกคนทุกท่านที่ร่วมทำบุญใส่บาตร ให้ทาน ไปละบุญหลวงกลับแล้วเน้อ แยกกับบุญหลวงก็เดินทางเข้าวัด พบกับทุ่งนาเขียวขจีสวยงามมากๆ มาถึงวัดแล้วแม่เหมียวรออยู่ แม่เหมียวรออยู่รับหลวงปู่กันแล้ว แม่เหมียวรออยู่รอรับหลวงปู่กัน นั่ <laughs> งไก่ไก่ ก็ไก่เยอะแยะ ตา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 มาเหมียวมาเหมียวมาเหมียวก็ไก่ รอรับหลวงปู่กันเช่นเคยเอาใครวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา <laughs> เอาวิ่งมาวิ่งมาเด็กๆวิ่งมาอ้าว น้องสามสี สามสีกับ อ่าน้องน้องวิ่งมา <laughs> ได้ยินเสียงหลวงปู่วิ่งมาแล้ว น้องอะไรเอ่ย น้อง ส้มทองส้มทองไก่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  อ่าไก่จิกน้อง <laughs> ส้มทองน้องทอง น้องโชคทวีทรัพย์น้องสมบูรณ์ <laughs> อันนี้อ่าหนึ่งหนึ่งเดียว สามสีใหญ่ อ่าเท้าเล็ก นี่น้อง บุญบุญส่ง หนึ่งเดียวทองเข้มบุญชอบบุญทวี ทรัพย์ทวีอยู่นู้น นั่นพิชิตชัย <laughs> เอารออยู่ตรงนี้กัน อันนี้มีเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเงี้ยๆตรงนั้นอีกเดี๋ยวไปดูหน่อยสิ ได้ยินเสียงใครอยู่ตรงนั้น อยู่บนต้นไม้แล้วใครนะ เขาไล่ไปเหรออ๋อสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่น้อง น้องอะไรน้องอะไรลูก น้องส้มขาว ส้มขาว ส้มขาวอยู่บนต้นไม้ โดนเขาไล่เนาะ ไปฉีดวัคซีนมาแล้ว ตอนนี้ขึ้นบนต้นไม้ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ใครไปไล่น้องฮะ พี่ๆไล่น้องเหรอบุญชอบเนี่ยบุญชอบชอบไล่กวนน้องเนี่ย อืม บุญชอบไล่กวนน้องโอ้ไก่เยอะแยะเลยครับวันนี้ ไก่เยอะแยะเลยเดี๋ยวปูช่วยน้องลงมาก่อนน้องอยู่บนต้นไม้นู้น มาลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงได้ไหมลูก จะลงมาไหม ลงมาแล้วอ้อนอยู่นั่นแหละ อ้อนมามานี่นี่เลยมานี่ มามามาลงมาเร็ว ลงมา <laughs> อ้อนนั่นเลยมาแล้วลงมาแล้วเร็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 ว เอาเด็กๆเมียมากันเยอะแยะเลย เด็กๆเยอะแยะมาเมียมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว <laughs> เออลงมาได้เก่งมากเลย เก่งมากส้มทองเก่งมากเอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลยลงมาแล้ว <laughs> ลงมาแล้วอ้าวหลวงปู่อ้าวหลวงปู่อ้าวหลวงปู่ผมชอบไปกวนน้องนะ ชอบไล่น้องนะชอบไล่น้องน้องกวน นี่ใครนี่นี่ใคร <laughs> อันนี้ดำขาวใหญ่ ดำขาวใหญ่กับน้อง ส้ม ส้มทองอันนี้น้องส้มขาว <laughs> ส้มขาวส้มทองส้มขาว เก่งๆแล้วอยู่หลวงปู่นี่นะอยู่กับหลวงปู่ปลอดภัยกับหลวงปู่ปลอดภัย <laughs> ครับ น้องหนึ่งเดียว มีเมียว เยอะเลยครับ ออกมารอรับหลวงปู่ก็เอ้ยเจนวรัตน์ก็มานวรัตน์ก็มาเลยนวรัตน์ นวรัตน์ ทองเล็กโอ้มากันหมดเลยมากันเยอะๆเลยครับ อืม มาแล้วเข้ามาวัดแล้วกินข้าวแล้วเดี๋ยวปู่ใจกระหายให้กินมาลูกมาเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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  อืม อามีเหมียวมาลองเข้ามาในวัดแล้ว เข้ามาในวัดไม่ต้องไปถนนแล้วเดี๋ยวรถจะมาเด้อ เดี๋ยวรถจะมาแล้วมานี่เร็ว <laughs> ใครอยู่ข้างบนนี่เดี๋ยวถ่ายตรงนี้หน่อย น้องอะไรน้องหนึ่งอนง <laughs> หนึ่งอนงแล้วอ้า หนึ่งอนงตาแป๊วแล้ว มาลงมาเร็ว หนึ่งอนงอยู่ตรง ฐานท้าวเวสสุวรรณ <laughs> ครับ ไปหลวงปู่กลับวัดแล้วนะเข้าในวัดแล้วนะลูกนะ ไปเข้าในวัดแล้ว เข้าในวัดแล้วเดี๋ยวได้กินข้าวกันนะลูกนะ ข้าหลวงปู่ก็ขอนำภาพความน่ารัก ของ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะมีทั้งหมาทั้งเหมียวทั้งไก่ <laughs> อ่าไก่ไก่กวนพี่น้องเทาน้องเทา อืมครับ เยอะแยะเลยนี่อ่ะมานี่มั้งเดี๋ยวถ่ายไม่ครบทุกเหมียวใครอยู่ในนี้อีกใครอยู่ในนี้อีกอ่าน้องเทาเทาขาวเทาขาวเราอยู่ในนี้ เทาขาว ครับ อ่า ครับ เอาเมียเหมียวก็ใกล้รอหลวงปู่แป๊บนึงนะหลวงปู่จัดข้าวให้กินนะครับเดี๋ยวรอหลวงปู่แป๊บนึงเด้อ มาถ่ายต้นไม้ให้ถ่ายดอกไม้สวยๆให้ดูหน่อย ดอกไม้สวยๆดอกไม้สวยๆดอกดาวเรืองครับ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้จัดเตรียม สัมภาระวางเก็บแล้วก็อาหารให้น้องน้องเหมียวน้องไก่ได้กินกันเนาะไก่รอหลวงปู่หิวข้าวกันแล้วหิวข้าวหิวข้าวกันแล้ว ครับกันแล้วครับก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ทุกๆเช้าทุกๆวันทุกๆคลิปที่หลวงปู่ ได้ถ่ายขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ เป็นกิจกรรมของคณะสงฆ์บ้างเป็น เรื่องราวของน้องเหมียวน้องไก่บ้างเนาะก็ผสมผสานกันไปนะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุข ที่ได้รับชม ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ ครับตอนนี้ก็ มีอะไรที่ แฉะๆไปเป็นธรรมดาเนาะหน้าฝน หญ้าขึ้นรกมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวก็ ต้องเก็บต้องทำกันเนาะ ตอนนี้ก็ หลายอย่างที่ต้อง ดูแล ครับก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกท่านสาธุ